นี่ครับน้าหนึ่งบอกมีตวงนะ ส่งกันอีกแล้วครับ ย้ำหน่อย บอกแล้วว่าเด็ด
เต็มปากเต็มคำ
กบยางที่ นี่มีข้อเข้ามาเนี่ยฟองเยอะขนาดนี้ สวย มันจะเคี่ยวหน่อยมั้งตัวเนี้ยเพราะว่าเมื่อวานมันกัดกูทีเดียว ไม่รู้ไปยัง ฮะ เฮ้ย งานกูบอกแล้ว ฮะ ฮะ อะไรสองตัว เอาดิ ใหญ่อะนายหนึ่งโธ่ น้าหนึ่งโดนแล้วครับน้าหนึ่งโดนแล้ว เป็นไงครับน้าหนึ่งผมชี้เป้าให้ตีแล้วเป็นไงครับ ตัวนี้โดนเลยป่ะครับ
มีร้องกับไซส์เนี้ย
นี่ <laughs> กบยางเท่าไหร่เนี่ย
60 บาท
<laughs> ซื้อเมื่อไหร่
เมื่อกี้ด้วย
ได้เลยอะมาเลยโมใบหลิวให้เป็นไง
ได้เลย นี่หนูมีอีกตัว
ตัวไหนอีกอะ
มีตัวตามผมมาอยู่
ใช่เหรอจัดการซะ
เฮ้ย
อ๋อกูต้องถ่ายให้มึงด้วย นี่ครับน้าหนึ่งบอกมีอีกตัวนะ ทรงเยียยังสวยครับ กัดอีกแล้วครับ ย้ำหน่อยย้ำหน่อยนะหนึ่งนะหนึ่ง ค่อยๆเบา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 ๆติดนะหนึ่งนะหนึ่ง นะหนึ่ง หลุดแล้วนะหนึ่ง
อยู่เปล่า
นะหนึ่งปลาหลุดแล้วนะหนึ่ง
หลุดไปแล้ว แม่
นะหนึ่ง
อุ้ยอยู่
อยู่ด้วยครับอุ่นนะหนึ่งโอ้โหสุดยอดครับนะหนึ่ง สองตัวรวดครับหมายเดียว นะหนึ่งเย็นๆนะนะหนึ่ง ค่อยๆหุยโดดครับโดดนะหนึ่ง โอ้โหสายเดียวกันเลยครับ เย้ หนึ่งฟิชชิ่งโหตัวนี้อ้วนนะครับ เย้
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
รับยังไงหมายนี้สุดยอดป่ะ
สุดยอดพี่
บอกแล้วว่าเด็ด
เต็มปากเต็มคำ
นี่กบยางเฮีย <laughs> 6 บาท สุดยอดครับนะหนึ่ง
น้องเลยอ่ะ60 บาทวันนี้กูโคตรคุ้มเลย
เฮ้ยนะหนึ่งสุดยอดว่ะไปมั่งไอ้เฮียแต่ตามไม่ทันตัวใหญ่ด้วยสองตัวโลเลยหนึ่ง นี่ครับหมายเดิมนะที่เราเคย ที่ล่าสุดนะที่โดนไปครับ มันนอนอยู่หน้าผมนะครับ กัด ตัวเล็กนะ โธ่กัดแล้วก็หายเลยครับเราไม่สนใจครับตัวเล็ก มีอาการ เฮ้ยกัดครับ อุ๊ย โอ้ย โอ้โหนิ้วชาเลยครับ นิ้วกระแทกไม้ โอ้โห หักแล้วมั้งนิ้ว ทำกูเจ็บนะปลาตัวนี้ อาการ เหมือนมีตัวตามนะเมื่อกี้ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า นั่งอย่างนี้เลยครับ อุ้ยมุด งัดออกมาครับ เต็มคอ เต็มคอเลยครับ บอกแล้วนะ มันต้องอยู่นะมันยังอยู่แน่นอนนะตัวนี้ เต็มคอครับส่งยาวๆสายวิ่งปุ๊บผมวัดเลยนะครับ โหเลือด รัวหนาดเลยทีนี้ ไปเก็บครับตัวนี้ไปเก็บ ได้อีกแล้วโอ้โห ตัวนี้ใหญ่นะครับโอ้โหเข้ามาดึงเลยครับ ตัวนี้เข้ามาดึงเลยครับ โหผมเพิ่งเดิน กลับจากตีตัวนู้นเสร็จ <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลย เอา gripper หนีบไว้ก่อน
เหยื่อยี่ห้อนี้ดีว่ะพี่ วันหลังเราซื้ออีกนะ
เดี๋ยวเหมาแม่งหมดร้านเลยสัส
ตัวละ60 บาท
ใจน่ะ เฮีย
60 บาทเอง
เออ
ยางนิ่มด้วยเฮีย เฮ้ยลองได้ดิเดี๋ยว
มันเข้าได้นิดเดียวเข้าได้แค่ตรงที่กูตีแหละ เป็นที่ของเขาด้วย